สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ไป อันนี้จะถอยแบบชันๆครับ คันนี้ถอยสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาดูแซกผมเซอร์บ้าง ฮะ <laughs> เป็นไร มันไถไม่เข้า อันนี้เนิบๆครับ จะถอยไหวไหม เฮ้ยไหวเว้ย โอ้เลยเลย เฮ้ยฝีมือนี่หว่า ใครวะ กลัวแต่แหนบหักเนาะ <laughs> นิ่ม เหลือนิดนึงมาเทตรงนี้ อันนี้แซมวิ่งครับ คนขับให้ ฝีมือนะเนี่ยแซมวิ่งเนี่ย เดี๋ยวต้องถามกันเป็นไงบ้างอาการของ เฮ้ย อยากได้รถเหรอ
ครับพ่อ
อยากได้รถเหรอ
อยากได้ครับ
<laughs> อยากได้
เห็นไหมต้องมาขับของเขาแล้วเนี่ย
ผมบอกขับของเขาบอก อ่ะขยันไปลูกพี่ ทางมันแคบไปนิดนึง ไป ถอยไป ทุกคันต้องถอยมาครับ ถอยในที่ชันๆ อันนี้ใช้ดินประมาณ30กว่าเที่ยว แต่ที่เทไม่อำนวยครับ ค่อยๆออกมา มา ต้องเทอัดครับ เฮ้ยมะม่วง มะม่วงเอามะม่วงออกนะครับเนี่ยตรงกระจกอ่ะ ไปลงลงลง เดี๋ยวมาดูเดก้าครับ มาเรื่อยๆ อันนี้ไม่กำหนด โอ้ย มะม่วงไหม เขียวเสวยด้วยเว้ย ไถกบเลย เอามาเลย ดันกบไป เดี๋ยวให้มันเทนิดนึง มา มีฝีมือไหมคันนี้ 210 เหยียบ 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 เอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ <laughs> เหยียบ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดินหน้านิดนึงก่อน เดี๋ยวหยอดตรงนี้นิดนึง พอ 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 หยอดเลย นิดเดียว พอ พอ ลง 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 เบาๆ ลงเบาๆ เบาๆ ลงเบาๆ ลงเบาๆ เบาๆ เด้อ แม็ก แม็ก ไม่ต้องเกรดตรงนั้น ไม่ต้องเกรด แน่นแล้วไม่ต้อง ลงเบาๆ ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง อ่ะ ถอยไป ถอยไป ถอยไปเลย ถอยไป ถอยมา ถอยมา ถอย ถอย ถอยมา ถอยมา ถอยมากินเนี่ย เอาตัวนั้นน่ะมากบนี่ เอาที่หยอดเมื่อกี้ เออแหละ ดันมากบ โอเค สุดยอด ลูดกลับคืนเอ้ย โอ้ เห็นหลักบ่ โอ้ย ตาย ขับรถไม่ระวังเลยเว้ย เฮ้ย ระวังคนข้างหลังด้วย ดันมากบเลย พอ ไป ลงไป ลงไป พอแล้ว ลงไป แม็กไปจอดนั่นก็ได้ แม็ก จอดฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวมาดู 175 ครับ นี่มาแล้ว จะถอยขึ้น ทุกคันต้องถอยครับ อ้าว ทำไมได้ตัวเดียวอ่ะ หายไปไหนหมดวะ อ่ะ มาดูพลัง 175 แรงครับ มา ถอยมาเลยพี่ ถอยชันๆ ดินแน่นๆ ไม่มีปัญหาครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวครับ ไม่ไหว อ้าว กระทุ้งใหม่ เหยียบหน่อย เหยียบ เหยียบ โอ้ ผ่าน ยอด <laughs> ไป